oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คุณผู้ชมค่ะไปกันที่อีกหนึ่งงานนะคะ ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะจากไปนะคะ แต่ว่าบรรดาลูกศิษย์เนี่ยนะคะ ก็ยังคงระลึกถึงค่ะสำหรับหม่อมน้อยนะคะ หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลนั่นเอง แล้วก็ผลงานของท่านก็ยังคงอยู่อีกหลากหลายผลงานด้วยกัน
ใช่ครับ
เมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ต้องบอกว่ามีการจัดงานรำลึกถึงนะคะสำหรับบรมครูแห่งวงการบันเทิงไทยค่ะคุณผู้ชม กับชื่องานที่ชื่อว่าหม่อมน้อยกับ100 วันที่คิดถึงค่ะ
ใช่ครับงานนี้ครับจัดขึ้นครับที่บริเวณลานชายหาด 24 ไร่ปากน้ำปราณนะครับอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับภายในงานเนี่ยก็จะมีการฉายหนังกลางแปลงนะครับเรื่องอันดากับฟ้าใสในฉบับพิเศษนะครับแล้วก็มีการฉายเรื่องแผลเก่าอีกด้วย ลูกศิษย์ลูกหาที่รักนะครับแล้วก็เคารพหม่อมน้อยนะครับก็ไปร่วมงานกันเยอะเลยทีเดียวครับเนี่ยฮะมีทั้งพี่นกสินใจ มีคุณจอยชนทิชานะครับแล้วก็มีทั้งพี่นกฉัตรชัย คุณอนันดา
เนี่ยพี่อนันดาใช
ก็มาด้วยครับคุณนิวชัยพลนะฮะนี่และนี่น้องฮัทครับจิรวิทย์ก็มาร่วมงานครับและอีกหลายๆท่านเลยครับมาร่วมงานครับเราไปฟังความรู้สึกครับของเหล่าลูกศิษย์ของหม่อมน้อยกันสักนิดหนึ่งครับ
่
มหัศจรรย์แห่งรัก สร้างสรรค์พลังอันยิ่งใหญ่
สิ่งที่อาจารย์ทำไว้เนี่ยมันอยู่ในใจของลูกศิษย์ทุก ๆ คนอะไรเงี้ยมันอยู่ใน DNA ของพวกเรา และมันเป็นสิ่งที่เราจะถ่ายทอดต่อ ก็อาจารย์ไม่ต้องห่วงครับ ทุกอย่างที่อาจารย์แบบ สอนพวกเรามาเนี่ยก็คือ เราก็จะสืบทอดต่อแล้วมันมีค่าตลอดไปฮะ
ดีใจทันหม่อมอะค่ะแล้วก็แบบว่าทุกคนไม่ลืมแกค่ะก็ต้องขอบคุณหม่อมอะค่ะที่ทำให้ทุกคนแบบยังคงคิดถึงแกแกรมมี่หรือหลายๆคนที่แบบมีส่วนทำให้หนังอย่างอันดาฟ้าใสเนี่ยมันเป็น director cut กันตนาก็ช่วยดูแลให้อย่างเงี้ยทำให้หมดสามารถที่จะมาฉายให้ดูได้ไงก็ต้องขอบคุณมากๆพี่น้อยน่าจะภูมิใจอยากให้พี่น้อยรู้ว่าเฮ้ยทุกคนรักและคิดถึงพี่น้อยเสมอค่ะ
โอ้จริงๆ ทุกผลงานเลยจริงๆนะคุณผู้ชมที่เรายังคงจำได้อย่างอันดากับฟ้าใสนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องในดวงใจตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
ครับ ฮะ ถูกครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของนักแสดงชื่ออนันดาเอเวอริงแฮมนะฮะที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักครับเหล่าลูกศิษย์ลูกหาบอกเลยนะครับนี่เพียงแค่จุดเริ่มต้นแรกเท่านั้น
ใช่ ค่ะ
ในปีต่อๆไปครับก็จะมีงานรำลึกแบบนี้ฮะถึงบรมครูอย่างคุณหม่อมน้อยเนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีการฉายแบบนี้ด้วยแต่ในกำหนดการของปีต่อๆไปยังไงก็อยากจะให้รอติดตามครับเพื่อให้ประชาชนแล้วก็คนในแวดวงวงการบันเทิงเนี่ยได้มีโอกาสรำลึกถึงฮะบรมครูท่านนี้นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ